มาแล้วค่ะ ภูมิใจนำเสนอมาก ๆ เลย DNAe Flavoplus แบบซอง หนึ่ง ซองมี เจ็ด แคปซูล หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสาววัย สี่สิบ บวกที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย แสบร้อนจุดซ่อนเร้น แนะนำทาน DNAe Flavoplus ที่มีสารสกัดเกรดนำเข้า หก ชนิด โดยมีสารสกัดถั่วเหลืองนำเข้าจากสเปน แบรนด์ลิขสิทธิ์โซเจน และสารสกัดจากตังกุย ช่วยบรรเทาอาการต่างๆของวัยทอง บำรุงเลือดไปเลี้ยงบริเวณมดลูก ช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ และยังมีสารสกัดจากแปะก๊วยช่วยเพิ่มความจำ ทำให้หลับสบาย สารสกัดจากงาดำช่วยลดการอักเสบของกระดูกและข้อ สารสกัดจากแครนเบอรี่ ลดการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ลดอาการแสบขัดกระปริดกระปรอย และสารสกัดจากอินูลินพรีไบโอติก ช่วยปรับสมดุลทางเดินอาหารและลำไส้ ผลิตจากโรงงานเดียวกันกับแบบขวดนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีมาตรฐานทั้ง จี เอ็ม พี จี เอ พี จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน มาตรฐานฮาลาล และแน่นอนค่ะก็จะมีเครื่องหมาย อย. ด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่คิดเงินเพิ่มค่ะ